กล่าวสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้จะมาพาทัวร์หมู่หมู่บ้านนะครับอันนี้บ้านผมผมจะไปขี่จักรยาน ผมก่อน จะพาไปทัวร์หมู่บ้าน นะครับ แต่ผมผมว่าทัวร์ไม่หมดหรอก ยังไงก็ไม่หมดไม่ทั่วเดี๋ยว เพราะว่ามัน เยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อุ้ยตัว ในบ้านผมอะ บ้าน ประมาณอ่า เดี๋ยวผมพาไปชมร้านค้านะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นหมู่บ้าน ที่เข้าไปในซอย มีร้านค้า เป็นร้านขายของ ขนม นี่ก็จะเป็น ที่ออกกำลังกายฟิตเนสข้างในครับ ในจะเป็นสระว่ายน้ำตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมจะซูมไปให้ดูแล้วกันแป๊บนึงนะครับขออนุญาต ซูมเข้าไป ซูมตรงนั้นนะครับตรง นั้น เป็นสระว่ายน้ำแต่มัน เนี่ยจะอาจจะไม่เห็นชัดอันนั้นเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละครับพิธีกลับรถ มันจะยืนถ่ายได้กัน ใช้กล้องนิ่งที่สุด เป็นคนนั่นแหละ ที่เป็นสนามหญ้าเตะบอลตรงนู้นได้นะ เออ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมารีวิวอีกนะ อี พี นี้ ขอจบแค่นี้นะครับ แค่นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ